สวัสดีค่ะ พบกับอุ้มนะคะ แล้วก็รายการ JapanX ปฏิบัติการเที่ยวญี่ปุ่นแบบสุดๆ ตอนนี้อุ้มก็ยังอยู่ในเขตภูมิภาค CHUBU นะคะ อยู่ในภาคกลางของประเทศญี่ปุ่น ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ มาเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นในช่วงเดือนเมษาหรือว่าพฤษภาเนี่ย สิ่งที่ไม่ควรพลาดเลยที่จะมาที่นี่ก็คือการขึ้น Snow Wall Snow Wall เนี่ยเป็นเหมือนกำแพงหิมะ สูงมากเลย ถ้าเกิดว่าเป็นแบบช่วง peak ๆเลยนะ จะสูงประมาณสัก 20 เมตรได้ สูงกว่ารถบัสอีก เป็นทางเดินยาวๆแบบสวยมาก อุ้มอยากจะบอกเลยว่าคุ้มค่ากับการเดินทางแน่นอน วิธีการเดินทางนะคะจากจุดนี้ไปที่ Snow Wall มีหลายขั้นตอนมากๆเลย แต่เพื่อนๆไม่ต้องกลัวหลง จดและจำทำตามแบบที่อุ้มบอกนะคะ เพื่อนๆก็จะเที่ยว Snow Wall ได้แบบสนุกแล้วก็ไม่ต้องกลัวหลงเลยด้วย แต่การที่เราจะขึ้น Snow Wall กับเจ้า big bag อันนี้นี่โอ้โหสงสัยคงไม่สนุกแน่นอนเลย ที่นี่นะคะเขามีบริการส่งกระเป๋าจากโรงแรมนี้ไปรออีกโรงแรมหนึ่งที่เราจะไปนอน ขึ้น Snow Wall นะ ไปแค่เป้ใบเดียวก็พอ เดี๋ยวอุ้มจะสอนวิธีการส่งกระเป๋าใบนี้ไปถึงจุดหมายปลายทางค่ะ เพื่อนๆนะคะสามารถรับใบนี้ ใบนี้คือใบส่งกระเป๋านะ ขอเขาที่เคาน์เตอร์ได้เลย จะเป็นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวอุ้มจะอธิบายขั้นตอนง่ายๆ ข้างบนตรงนี้เราก็ใส่รหัสไปรษณีย์ของโรงแรมที่เราจะส่งไป อันนี้เป็นเบอร์โทร เบอร์โทรศัพท์ ของโรงแรมที่เราจะส่งไปเหมือนกัน ที่อยู่ แล้วก็ชื่อโรงแรม เขียนภาษาอังกฤษได้เลยนะคะ ไม่ต้องกังวล ลงมาอีกขั้นตอนหนึ่งตรงช่องสี่เหลี่ยมข้างล่างนี้ก็คือโรงแรมเก่าที่เราจะส่ง อันนี้รหัสไปรษณีย์เบอร์โทรศัพท์ โรงแรม ตอนนี้อุ้มอยู่ที่โรงแรม ANA Crowne Plaza อุ้มก็เขียนที่อยู่เก่า อันนี้คือที่อยู่ที่โรงแรมที่อุ้มจะไปวันมะรืน ตรงนี้คือต้องการให้ไปถึงเมื่อไหร่ อุ้มต้องการให้ไปกระเป๋าอุ้มไปถึงที่โรงแรมนั้นวันที่ 24 อุ้มก็เขียนเลย ให้ไปถึงวันที่ 24 เดือน 4อันนี้เขาก็ถามว่าข้างในกระเป๋าเนี่ยมีอะไรบ้าง อุ้มก็เขียนไปเลย ข้างในกระเป๋ามีเสื้อผ้ามีรองเท้า แบบนี้ ตรงช่องนี้เขาก็ถามว่าคุณต้องการให้กระเป๋าไปถึงที่โรงแรมนั้นตอนกี่โมง ก็จะมีเที่ยงบ่ายสองบ่ายสอง 4 โมงแต่อุ้มต้องการให้ไปถึงตอนเที่ยงอุ้มก็วงเลยถึงตอนเที่ยง แค่นี้เองเสร็จแล้ว นี่เขาก็ต้องมีวัดไซส์กระเป๋าก่อนเพราะว่าเขาจะได้คิดตังค์ถูกว่ากระเป๋าไซส์เท่านี้เนี่ย ราคาเท่าไหร่ในการส่ง ที่โรงแรมเขาบอกว่าแถวๆนี้เนี่ยมีที่เที่ยวที่น่าสนใจอีกที่หนึ่งเป็นบ้านโบราณแต่ตอนนี้มันยังเช้าอยู่อุ้มก็ยังไม่ต้องขึ้น Japan L ก็ได้เดี๋ยวอุ้มไปลองเที่ยวดูดีกว่า ที่โรงแรมเขาให้อันนี้มาด้วย บัตรขึ้นรถแทรมฟรี นั่งได้2เที่ยวเลยนะไปเที่ยวหนึ่งกลับเที่ยวหนึ่งเดี๋ยวใช้บัตรนี้แหละไปเที่ยวไป ตอนที่อุ้มออกมาจากโรงแรมนะคะ อุ้มก็ใช้รถไฟที่เขาเรียกว่าเซนแทรมอันนั้นเนี่ยมันจะวิ่งเป็นวงกลมวิ่งอยู่แต่ในเมือง เสร็จแล้วก็มาลงที่สถานี TOYAMA เดินมาฝั่ง north นะคะ หรือว่าเดินมาเรื่อยๆเนี่ยเขาจะเขียนมาตามทางเรื่อยๆเลยว่ารถไฟ light rail แน่เดินตามเส้นลูกศรนั้นมาเลยนะ ก็จะมาถึงตรงนี้ ตรงนี้คือเป็นที่ขึ้นรถไฟ Port Tram ค่ะ สังเกตง่ายๆนะคะ ในใบที่เขาให้เราขึ้นรถฟรีเนี่ยก็มีเซนแทรมมันจะวิ่งเป็นวงกลมวิ่งอยู่แต่ในเมือง ส่วนรถ Port Tram หน้าตาจะคล้ายๆกัน แต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาจะวิ่งออกไปที่อ่าว TOYAMA ค่ะ และที่อุ้มพามาอยู่ตอนนี้นะคะ ก็อยู่ที่เมืองอิวาเซะที่นี่เนี่ยเป็นบ้านเก่า ซึ่งเขาเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์แล้วตอนนี้เป็นบ้านของตระกูลโมริโอ้โห ไม่อยากจะบอกเลยว่าตระกูลนี้รวยมากๆ เขาเป็นพ่อค้าชาวเมืองอิวาเซะโอ้โหตั้งแต่สมัยปลายเอโดะนู่นเนี่ยนานมากๆเลยเขาทำการค้าโดยการเดินเรือ บ้านเนี้ยเนี่ยสร้างจากวัสดุที่มีค่ารวบรวมมาจากทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นพวกไม้สนจากยูกุชิมะหรือว่าจะเป็นพวกไม้ black pine จากนอตโตะโอ้โหเขาเอามาทำคานบ้านนะ ไม่ใช่เล่นเลยอัมพันจากพวกรัสเซียเอามาประดับตกแต่งในบ้านเล่นๆซะอย่างนั้น หรือว่าจะเป็นพวกหินขนาดใหญ่เพียงก้อนเดียวเลยนะ จากโยชิมะเอามาทำพื้นทางเดินทำสวนหน้าบ้านโอ้โหเป็นไง ความร่ำรวยของเขา ขนาดนี่นอกบ้านนะ ข้างในบ้านยังมีที่น่าสนใจอีกพวกห้องนั่งเล่นที่มีหลังคาทรงโค้งที่เขาบอกว่ามองเข้าไปแล้วเหมือนลายมังกรเลยแต่จริงๆแล้วมันก็เป็นแค่ลายไม้อะปูนแกะสลักมังกรหรือว่าจะเป็นเสือบนบานประตูห้องเก็บเครื่องมืออย่างเงี้ยที่นี่เนี่ยเขาก็เรียกว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ใครๆอยากจะชมวัฒนธรรมของเมืองอิวาเซะเนี่ยก็สามารถเข้ามาได้เลยใครที่มาถึงเมือง TOYAMA แล้วอยากจะมาดูที่นี่เนี่ยแต่ไม่รู้ว่ามายังไงเนี่ยก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของ Japan Holiday ได้เลยนะคะเขามีบอกอย่างละเอียดเลย ตอนนี้นะคะ อุ้มก็กลับมาอยู่ที่สถานี TOYAMA เรียบร้อยแล้ว เรากำลังจะเข้าสู่เส้นทาง Alpine Route กันแล้วนะ มันมีหลายขั้นตอนมากเลย เพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่อยากจะเที่ยวแบบอุ้ม จดและจำทำตามแบบที่อุ้มทำเลย อุ้มจะบอกขั้นตอนอย่างช้าๆ ขั้นแรกเลยคือเราจะต้องไปซื้อตั๋วก่อน ไปซื้อที่ไหนตามอุ้มไปเลย ตรงนี้ เดินจากสถานี TOYAMA มานะคะ ออกมาก็เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายเดินมามันก็จะมาเจอตึกตรงนี้ เห็นเปล่าแมริเออร์ เจอตึกตรงนี้นะคะ อยู่ชั้นหนึ่งเลย อยู่ทางด้านซ้ายมือ เขาจะเป็นเคาน์เตอร์ขายตั๋วอยู่ เราไปซื้อตั๋วตรงนั้นนั่นแหละ นี่ไงที่ขายตั๋ว ตรงนี้เลย ให้ Japan Alpine Route นี่ซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ราคา 9,230 เยน เวลาเขาซื้อตั๋วขึ้น Alpine Route กัน เขาจะซื้อทั้งเส้นนะคะ ก็คือซื้อตั้งแต่สถานี TOYAMA ที่เราอยู่ วิ่งไปจนจบเส้นทางเลยไปลงที่โอกิซาวะ เขาไม่ซื้อเป็นช่วงๆนะ เขาจะซื้อทั้งหมดทั้งเส้นแบบนี้ ด้วยราคา 9,230 เยนค่ะ ซื้อตั๋วเสร็จเรียบร้อยแล้ว อุ้มรถอุ้มออกตอนประมาณบ่ายโมงกว่าๆก็ตอนนี้ยังมีเวลาอยู่ ตามสถานีต่างๆนะคะ เขาก็จะมีพวกที่ให้ซื้อของซื้อโอเบนโตขึ้นไปกินบนรถไฟ หรือว่าจะเป็นพวกขนมนมเนยต่างๆเนี่ยเขาก็มีบริการให้เราเดินเล่นได้ แต่ตอนนี้อุ้มมีเวลาเหลือเยอะ เดี๋ยวอุ้มลองดูดีกว่าว่ามีอะไรน่ากินบ้าง น่ากินน่ะ ลองชิมก่อนดีกว่า ซื้อเลย ไปขึ้นรถไฟกัน กลับมาที่สถานีมาที่ตึกมาริเออร์เหมือนเดิม เดินมาตรงที่เราขายตั๋วใช่ไหม ก็จะมาเจอบอร์ดนี้ อุ้มไปเที่ยวตอนบ่ายโมง 24 นาทีชานชาลาที่ 2 ตรงนี้เขาเขียนว่า TATEYAMA ไปรอรถตรงนี้เลย เมื่อกี้นะคะก็โชว์ตั๋วให้เขาดูแล้วก็มาขึ้นเลย สังเกตง่ายๆสีรถไฟจะเหมือนสีแท็กซี่บ้านเราเลย การจะเดินทางขึ้นเส้นทาง Alpine Route นะคะ มันมีหลายขั้นตอนหลาย step มากเลย รวมๆแล้วเนี่ยมีทั้งหมด 9 ขั้นตอนด้วยกัน เพื่อนๆไม่ต้องสงสัยนะ ไม่ต้องงง อุ้มจะบอกทีละขั้นตอนอย่างละเอียด ขั้นตอนแรกเลยเนี่ยเราจะต้องไปที่สถานี TATEYAMA ให้ได้ ทำไมเราต้องไปที่สถานี TATEYAMA ให้ได้ เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นของการขึ้นเส้นทาง Alpine Route อย่างอุ้มเนี่ยอยู่ที่จังหวัด TOYAMA อุ้มก็จะใช้รถไฟสายนี้ นั่งไปที่สถานี TATEYAMA ใช้เวลา 1 ชั่วโมง อันนี้คือ step แรก step ที่ 2 จากสถานี TATEYAMA อุ้มจะนั่ง cable car ขึ้นไป cable car ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆรถไฟแบบนี้แหละ แต่ว่ามันจะไต่เขาขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ใช้เวลาประมาณ 7 นาทีนะคะ จะไปถึงที่สถานีบิโจเดระ พอจะถึงที่สถานีบิโจเดระเสร็จเรียบร้อย เขาจะมีรถบัสมารอรับเรา อันนั้นเป็น step ที่ 3 ขึ้นรถบัส ใช้เวลาอยู่บนรถบัสประมาณ 50 นาที ก็จะขึ้นไปสู่สถานีที่ชื่อว่ามุโรโดะ ตรงนั้นเนี่ย ถึงแล้ว Snow Wall เขาก็จะปล่อยให้เพื่อนๆเดินเล่นตรงนั้น เพื่อนๆก็เดินเล่นถ่ายรูปอะไรตาม แต่จะชอบเลย อุ้มหยุดพักแล้วก็นอนที่สถานีมุโรโดะ เดี๋ยววันรุ่งขึ้นตอนขาลง step ที่ 4 อุ้มจะมาบอกอีกทีหนึ่ง ดูดิ ให้มาทำงาน เดี๋ยวก็นอน เดี๋ยวก็นอน เฮ้ย บางทีอุ้มก็ต้องถ่ายเองนะเนี่ย มาทำไม พอเริ่มใกล้เข้าที่สถานี TATEYAMA นะคะ บรรยากาศมันก็จะเริ่มเปลี่ยนแล้ว ดูข้างนอกเริ่มมีหมอกอากาศเย็นลงเย็นลงเนี่ยเริ่มมีหิมะและให้เพื่อนๆเตรียมเอาเสื้อกันหนาว อุปกรณ์กันหนาวออกมาใส่ได้เลย ตอนนี้ก็ เริ่ม ถุงมือหมวกอะไรต่างๆเนี่ยเตรียมให้พร้อมเลย เพราะว่าเราขึ้น step แรก ก็จะหนาวแล้ว